มาต่อกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตีกระต่ายนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปลง dungeon กระต่ายนั่นเองครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมในวันที่สองของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีพวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเริ่มเปิดขายให้เราซื้อได้แล้วนะครับโดยใช้เซนีนั่นเองครับอ่าแล้วนอกจากนี้นะครับผมก็ยังได้ตรงนี้ครับผมเป็น Jade Rabbit Land Ticket นะครับเป็นตั๋วในการเข้า dungeon นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองเข้า dungeon พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับอ่ะมาที่พายอนแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับมันก็จะมีคำอธิบายอยู่นะครับผมว่าเออให้เล่นยังไงนะครับซึ่งวิธีการเล่นนะครับผมเงื่อนไขการเข้าร่วมนะครับเราจะต้องมีไอตัวบัตรเข้าเนี่ยหนึ่งใบนะครับผมอ่าแล้วก็ถูกหักบัตรตามจำนวนในกระเป๋าแล้วจะไม่สามารถขอคืนได้นะครับคือถ้าลงแล้วก็อ่าลงเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นนะครับภายใน Jade Rabbit Land นะครับจะมีสุ่มเกิด Warp Portal นะครับ สามถึงแปด แห่งนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น Warp Portal ทั่วไปกับ Warp Portal สีขาวแล้วก็ Warp Portal สีทองระดับสูงนะครับคุณสามารถเลือกเข้าได้อย่างอิสระเลยนะครับจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับอ่า Jade Rabbit Land นะครับแต่ละแห่งเนี่ยจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับหากทำสำเร็จก็จะได้รับรางวัลในประตู Warp Portal สีทองจะพบกับ Elite Jade Rabbit ซึ่งก็จะได้รับรางวัลที่สูงขึ้นครับเรียกง่ายๆคือถ้าเกิดเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยพยายามเลือกไอ้ตัวที่มันเป็นสีทองนะครับผมอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับลุยเลยฮะนี่ครับเข้าไปแล้วโอเคอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเล่นนะที่ไต้หวันอ่าโอเคอันนี้มันจะมีวาร์ปให้เข้านะครับมันเหมือนกันหมดเลยนะทุกสีอ่าเดี๋ยวเราเลือกเข้าสักอันหนึ่งตรงกลางเลยแล้วกันปึ๊บอ่าโอเคครับวาร์ปมาแล้วนะที่ไต้หวันเนี่ยเหมือนผมเคยเล่นแวบๆนะอ่ะโอเคครับเขาให้เราตีนะครับเจ้ากระต่ายน้อยนี่ครับตีไปเลยครับโอ้โหมันโหดเหมือนกันอ๋อเป็นตัว mini boss เลยนะฮะอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ให้ให้กำจัดอยู่นะครับผมมีกล่องด้วยนะเดี๋ยวเราเก็บกล่องดูสิไม่ได้ฮะกล่องเป็นแค่ประดับตกแต่งเฉยๆครับนี่ครับเข้ามาแล้วโอเคก็อารมณ์แบบว่าให้ค่าตัวเล็กสิบแปดตัวใช่ไหมแล้วก็ค่าตัวใหญ่สองตัวครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูจากรูปทรงแล้วก็ดูดีครับไม่ไม่ได้ยากนะครับผมอ่ะโอเคมันอยู่ตรงไหนคนอีกแก๊งหนึ่ง ขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้ ครับตีเลย มีด้วงก็สบายหน่อยครับ ตีตัวใหญ่ไปเลยครับ ตัวเล็กเราครบแล้วนะครับผม แม็กนัดลงไปยาวๆนะ รู้สึกว่าแต่ละห้องมันจะสุ่มวิธีเล่นด้วยนะ อันนี้ของผมก็ได้เป็นเหมือนกับห้องเคลียร์มอนครับ นี่ได้ของมาแล้วนะครับ ประมาณสามอย่างนะครับ แค่นี้หรือเปล่านะฮะ น่าจะจบแล้วนะครับ นี่วาร์ปออกอัตโนมัติเลยนะครับ จบไหม ปึ๊บ อ่า แค่นี้ครับผมก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คุณก็จะได้เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆ เอามาเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า อ่า ถ้าเราจะลงกันเนี่ย เราก็ เราก็คือจะต้องมีตั๋วนะครับ ในการลงเรื่อยๆเนี่ย ผมจะกดลงอีกก็ไม่ได้และ ตั๋วไม่มีนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปหาตั๋วกันมาลงนะครับ เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ย หนึ่งคือได้จากการล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็วันที่สอง วันที่สี่ วันที่หกนะครับ จะมีตั๋วแจกนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือในวันที่ อ่า ยี่สิบห้า นะครับผม ในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะมีตั๋วขายนะครับ ใบละ หนึ่งร้อย Eden Coin นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้บอกเหมือนกันว่า อ่า จำกัดจำนวนกี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีแบบใบละ สองพัน เซนีด้วยนะครับ ก็ยังไงก็พยายามเซฟนะครับ สองอย่างนี้ไว้ละกันนะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ส้มนะครับ เปิดขายด้วยนะ จะใช้เซนีหมดเลยนะพรุ่งนี้นะครับ จำกัดจำนวนการซื้อเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ด้วยนะครับ แปดสิบ เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะลุ้นแบบพวกไอตัว กุญแจเปิดบาร์โฟแปดแปดเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาลงทุนตรงนี้ได้ ใครที่แบบไม่อยากจะเติมแมวจริงอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบงบจำกัดแล้วนะครับ ก็ลองมาลุ้นจากตรงนี้ได้ครับ อ่า แล้วตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมทำทุกวันนะครับ วันละ สิบสอง เนี่ย มันก็จะได้ซาลาเปาคลาสสิกด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราได้ไปเนี่ยเราก็มาทำนะครับ พวกนี่เลยซาลาเปานะครับ อ่า มันจะมีโอกาสได้ลุ้นพวกแฟชั่นปากนะครับ จากตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครโชคดีนะ ก็จะได้แฟชั่นปากที่เป็นซาลาเปาแบบนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะฮะ เนี่ย ของที่ได้คือแบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับการลงดันก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย น่าจะได้ลงกันเยอะขึ้นครับ เพราะว่ามันจะมีตั๋วขายเป็นเซนีแล้วก็อีเดนคอยนั่นเองครับ โอเคฮะ ก็วันนี้ถือว่ามาอัปเดตให้ละกันนะครับ สำหรับกิจกรรมกระต่าย part สองละกันนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับ เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข่าวสารให้กับเพื่อนๆได้ทันใจนะครับผมก็อย่างน้อยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ